หลังจากที่ใจตัดเชื้อวุ้นใส่เนาะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่เด้อครับเด้อนี่ เชื้อกำลังเดินเนาะครับ กระจายทั่วขวดแล้วเนาะครับ นี่แค่สี่มื้อเนาะ เห็นบ่ครับลักษณะ ของเชื้อเนาะครับ นี่คือเชื้อเดินกระจายแล้วเนาะครับ ขนาดสิได้ผลเนาะครับพอเป็นเชื้อใสบริสุทธิ์เนาะครับ นี่คือวิธีการเฮ็ด แบบบ้านๆนะครับเฮาบ่ได้ใส่เครื่องมือที่ทันสมัย แต่ว่าเฮาก็เน้นความสะอาดเอาเด้อครับเด้อ พยายาม เช็ดแอลกอฮอล์เอาเนาะครับ นี่คือเชื้อวุ้นที่ผมเคี่ยลงไปเนาะครับ เห็นบ่พี่น้อง เชื้อกำลังกระจายเนาะครับ นี่คือมือที่สี่เนาะครับ หลังจากที่เฮาทำการเคี่ยเชื้อวุ้นลงไปเนาะครับ จาก นี่เป็นการเดินเชื้อเห็ดเนาะครับมือที่แปดเด้อครับเด้อ เชื้อเห็ดนะครับ เห็ดมาได้มือที่แปดนะครับ กำลังเดินไก่ตะเต็มขวดแล้วเนาะครับ แต่อยู่บ่หลายก็เต็มก็สิใส่ได้เด้อครับเด้อ การขยายเชื้อนะครับ ขยายเชื้อจาก วุ้นเนาะครับ บางขวดก็สิเต็มมาเด้อครับเด้อ จังขวดนี้ก็สิเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันเนาะครับว่า เวลามันเดินเต็มแล้วมันสิ มีเชื้ออื่นปลอมปนบ่นะครับ เพราะการเฮ็ดแบบบ้านๆกรรมวิธีบ้านๆนี่มันก็บ่สะอาดหลายปานใดเด้อครับเด้อ ก็สิมาเบิ่งว่ามันสิเป็นเชื้อบริสุทธิ์บ่ หลังจากที่ ผมทำการเคี่ยเชื้อวุ้นลงในเปลือกนะครับ อ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบหกเด้อครับเด้อ เสื้อพร้อมใช้งานแล้วเนาะครับ เสื้อมันเดินเต็มที่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปขยายได้ นะครับ เสื้อขึ้นมาเต็มขวดแล้วนะครับคนก็เต็มแล้วเด้อพี่น้อง ถามว่าการเฮ็ดแบบบ้านๆเนาะครับเฮาได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ ครับ ก็บ่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเพราะเฮาใช้เครื่องมือแบบบ้านๆแต่ว่ากรรมวิธีก็แบบบ้านๆนะครับก็สิมีขวดเสียนะครับ อ่านี่คือลักษณะของราเขียวนะครับ อ่าก็มีขวดเสียคือกัน แต่ว่าก็เป็นเปอร์เซ็นต์หน่อยเนาะครับ นี่คือขวดที่มันเสียนะครับ ราเขียวราดำ นะครับมาปะปน ราดำนี่ก็ น่าสิเป็นอยู่ขบวนการหนึ่งนะครับ หนึ่งขาเสื้อภาษา การหยอดนี่ผมพยายามหยอดอยู่ในห้องมิดชิดนะครับ พยายามในห้องมิดชิด บ่ให้ลมมันพัดผ่านได้นะครับ นะครับ เสื้อเห็ดนางรมเทานะครับ เป็นเสื้อเห็ดนางร่มเทา ที่พี่นี่ผมก็สั่ง เป็นเสื้อวุ้นของเพิ่นมาเนาะครับของฟาร์มเพิ่นมา เดี๋ยวรอบต่อไปข้างหน้านะครับคันมีเวลาผมก็สิทำการ เชื้อเชื้อจากดอกเห็ดลงวุ้นให้เบิ่งนะครับ กำลังเรียนรู้คือกันนะครับตัวนี้ก็เป็นการทดสอบแบบบ้านๆ คือผมพยายามเฮ็ดให้พี่น้องเห็นว่าการที่เฮาเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับเฮา ส่วนหลายคนเฮาสิสิคิดว่าโอ้เฮ็ดบ่ได้บ่มีเครื่องมือ อ่าบ่เฮ็ดบ่ได้ดอกบ่มีห้องแลบบ่มีหยังซี้เนาะครับ เฮาก็คิดย้านไปก่อนเฮาเลยบ่ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นการที่สินำ เอามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อเฮาต้องกล้าเสี่ยงเนาะครับเฮาเป็นเกษตรกรต้องกล้าเสี่ยง ตัวนี้เป็นการต่อยอดของการทำนาเนาะครับที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่ บ่ว่าสิเป็นเอาเฟียงมาเฮ็ดเห็ด เราสามารถที่จะเอาเม็ดข้าว เปลือกเนาะครับมาเฮ็ดเป็นเสื้อเห็ดได้เนาะครับเฮ็ดเพาะเองหรือเฮ็ดขายก็ได้เลยครับเด้อ เป็นการต่อยอดเกษตรกรเฮานะครับ จุดประสงค์ที่เฮ็ดคลิปออกมาบ่บ่บ่แม่นเพื่อเฮ็ดเป็นฟาร์มเห็ดให้พี่น้องเบิ่งแต่ผมอยากเฮ็ดให้พี่น้องได้ไปต่อยอดในการเกษตรเนาะครับ ผู้ใดสิเอาไปเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้คือกันเด้อครับเด้อคันเฮามีเฟียงหลาย นะครับเฮามีวัตถุดิบหลายเฮาก็สามารถที่เฮ็ดขายได้ แต่ว่าอย่างน้อยเฮาก็สามารถที่สิเอามา เฮ็ดเพื่อเป็นอาหารได้อยู่ได้กินในครัวเรือน เฮ็ดแบ่งปันพี่น้องได้เนาะครับ สำหรับ อี พี นี้เนาะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่ง ว่าการเฮ็ด แบบง่ายๆเฮ็ดแบบบ้านๆมันได้ผลส่ำใด หลังจากนั้น ผมก็สินำไปเพาะให้พี่น้องเบิ่งอีกเทียนึงเนาะครับว่าผล ผลที่ได้จะเป็นจั่งใดเนาะครับ ว่าดอกเห็ดเฮาที่ออกมาจากการที่ผมเชื่อเชื่อเองเนี่ย มันสิออกมาดอกลักษณะใด ยังคอยติดตามนะครับ ถ้าสนใจเนาะครับอยากสนับสนุนหรืออยากแบ่งปันความรู้เนาะครับ ก็คอมเมนต์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดงานให้พี่น้องเบิ่ง หรือผู้ใดมีความรู้ดีๆเนาะครับ อยากสิแชร์ประสบการณ์หรืออยากสิแนะนำ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อ ผมถือว่าผมยังเป็นน้องใหม่เป็นการเรียนรู้ ไปเรื่อยๆเนาะครับ เป็นการเรียนรู้ แต่ว่าเป็นการสอนเนาะครับพอผมก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ของผมคือกัน ผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม